โอเคก็สวัสดีครับผมต้องนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งาน ChatGPT ในแบบที่เป็นขั้น Advanced ขึ้นมานิดนึง ในจอที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นบทความที่ผมเขียนไว้ใน Medium ถ้าใครอยากอ่านตัวเต็มก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็เข้าไปอ่านตัวเต็มได้เลย แต่ในคลิปนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะเริ่มไปที่ข้อแรกเลยก็แล้วกัน ข้อแรกในการที่จะใช้ ChatGPT ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการให้คำแนะนำที่ดีกับตัว ChatGPT เพื่อที่เราจะให้ ChatGPT เนี่ยโฟกัสกับรูปแบบคำตอบที่เป็นแบบที่เราต้องการมากขึ้น จริงๆ หลายคนอาจจะเคยลองใช้แล้วแหละแบบว่าถาม ChatGPT ไปแล้วก็บอกให้ตอบมาแบบนั้นแบบนี้เป็น pattern แต่ทีเนี้ยผมอยากจะให้ลองใช้ในตัว ChatGPT สี่ ก็คือเราให้ pattern ให้รูปแบบคำตอบไปมากขึ้น ให้ตัวอย่างมากขึ้น เพื่อที่ให้ ChatGPT เรียนรู้ว่าอ๋อเราต้องการคำตอบเป็น pattern ประมาณนี้เป็นลักษณะประมาณนี้จากตัวอย่าง แล้วก็ค่อยถาม ChatGPT ทีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้คำตอบในแบบที่เราต้องการ ตัวอย่างก็คืออย่างตัวอย่างที่ผมใช้เนี่ยผมบอก ChatGPT ไปว่าผมต้องการตัวอย่างที่จะมาใส่ในบทความ ผมก็จะให้ข้อมูลเขา เขาก็บอกว่าโอเค ผมก็ให้ข้อมูลไปว่าอ่าส้มเนี่ยสีส้มนะพีชสีชมพูเชอร์รี่สีแดงแอปเปิลสีเหลือง ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยแอปเปิลสีเหลืองเนี่ยจริงๆแอปเปิลเนี่ยมันควรจะต้องเป็นสีแดง แต่ว่าผมให้แอปเปิลไปเป็นสีเหลือง แต่ทีนี้พอผมถาม ChatGPT ว่าอ่าบอกบอกเราหน่อยว่าถ้าเป็น banana เนี่ยสีอะไร ซึ่ง ChatGPT ก็ตอบถูกว่าเป็นสีเหลือง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวคำตัวตัวอย่างที่เราให้ ChatGPT ไปเนี่ย เราต้องการให้เพื่อเป็น pattern เฉยๆว่าเราต้องการจะต้องเอ่อต้องการให้คำตอบออกมาในลักษณะนี้นะ คือเป็นตัวผลไม้แล้วก็ตามด้วยสีของมัน ซึ่งความถูกต้องของตัวเนื้อหาที่เราตัวตัวอย่างที่เราให้ไปเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆมันก็ควรจะต้องถูกต้องระดับหนึ่งอ่ะหลายๆตัวอย่าง แต่ว่าอาจจะมีตัวอย่างที่ผิดพลาดไปบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัว ChatGPT เขาจะไปเรียนรู้เองว่า pattern มันเป็นแบบนี้ แล้วก็หาคำตอบที่ถูกต้องให้เรา นี่เรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือการสวมบทบาท ก็คือถ้าสมมติเราต้องการจะให้ ChatGPT เนี่ยตอบคำถามเราใน scope งานที่มันเฉพาะมากขึ้น เช่น อยากจะให้เป็นนักเขียน เป็นครู เป็นวิศวะ เพื่อที่เราจะได้ตีกรอบคำตอบได้ว่าเราต้องการคำตอบที่มันอยู่ใน scope งานนี้ เพราะบางทีเวลาเราใช้คำศัพท์บางอย่างไปเนี่ย บางเอ่อบางวิชาชีพมันก็จะมีบทมีคำศัพท์ที่มันทับซ้อนกันแล้วให้ความหมายที่มันแตกต่างกันไป การที่เราบอก ChatGPT ไปเลยว่า โอเค คุณเป็น คุณเป็นเอ่อวิศวะ คุณเป็นนักเขียน คุณเป็นศิลปิน เขาก็จะให้คำตอบเรากลับมาได้ใน scope งานที่มันถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันว่า ในตัวอย่างเนี้ยผมจะขอให้ ChatGPT เนี่ยเขียนอีเมลแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัท ซึ่งทีนี้มันจะ deep ลงไปกว่าเดิมนิดนึง จากตอนแรกอะผมบอกว่า ให้ ChatGPT เนี่ยสวมบทบาทเป็นวิชาชีพวิชาชีพนั้นๆไปเลย แล้วก็ให้คำตอบเราในแวดวงนั้น แต่ทีเนี้ยผมต้องการจะลงลึกมาอีกว่าให้ ChatGPT เนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทเลย โดยที่บริษัทเนี้ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใด ๆ เรื่องหนึ่ง แล้วก็มี product ตัวหนึ่งออกมา แล้วทีนี้จะเขียนอีเมลเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนั้นยังไงดีในตัวอย่างเนี่ยผมให้ ChatGPT เนี่ยลองคิดอีเมลอ่าขึ้นมาโดยระบุไปว่าบริษัทเนี้ยบริษัทของเราเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมี product ล่าสุดออกมาเนี่ยคือห่อเป็นห่อขี้ผึ้งที่สามารถเก็บอาหารได้และสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ผมก็บอก ChatGPT ไปเลยว่าเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะคือเชี่ยวชาญเรื่องผลิตภัณฑ์ในบ้าน ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอ่าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นอ่าเป็นห่อขี้ผึ้งที่ใช้ห่ออาหาร แล้วก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้ แล้วก็ให้ ChatGPT เขียนอีเมลขึ้นมา ChatGPT เขาก็จะเขียนเป็นเหมือนเป็นโครงร่าง แล้วก็เป็นเนื้อความของอีเมลมาให้เรา แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสามก็คือการเพิ่มลักษณะหรือว่ากำหนดขอบเขตของคำตอบ จากจากข้อที่สองเนี่ยเราให้ role play ก็คือเป็นการกำหนดขอบเขตกว้างๆไปว่าเป็นเป็นวิชาชีพหรือเป็นอ่าเป็นบริษัทเป็นองค์กรเพื่อที่จะตี scope คำตอบไปแล้ว แต่ทีเนี้ยเราต้องการให้ข้อจำกัดเพิ่มเข้าไป สมมติเราเขียนบทความหรือเขียนข้อความเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าให้เป็นบอกไปเลยว่าเราต้องการโทนข้อความประมาณนี้ รูปแบบการเขียนประมาณนี้ โครงสร้างประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เราไม่ต้องการหรือเราต้องการ เช่นผมจะให้ ChatGPT เนี่ยเขียนบทความเกี่ยวกับการพูดในที่สาธารณะ โดยมีขอบเขตแล้วก็มีข้อจำกัดดังนี้คือ ขอแค่ห้าข้อ ขอเคล็ดลับห้าข้อ ในการที่จะเอาชนะการตื่นเวทีระหว่างการพูดในที่สาธารณะ โดยที่เน้นไปที่การฝึกหายใจ การสร้างภาพในจินตนาการ แล้วก็ความคิดเชิงบวก ทีนี้ผมก็เหมือนเดิมให้ข้อมูลกับ ChatGPT ไปว่า โอเค แนะนำผมหน่อยว่าเป็นห้าตัวอย่างนะ ที่จะพูดตอนต่อเอ่อพูดในที่สาธารณะ โดยที่โฟกัสไปที่เรื่องของการหายใจเรื่องของภาพในหัวแล้วก็แล้วก็เรื่องของความคิดเชิงบวก ซึ่ง ChatGPT ก็จะให้คำตอบมาว่าเป็นอ่าก็มีในส่วนของการหายใจ การหายใจแล้วก็เป็นเรื่องของภาพภาพในหัว แล้วก็เป็นเรื่องของความคิดเชิงบวก ความคิดเชิงบวก ก็ประมาณนี้สำหรับในข้อที่สามโดยการที่เรากำหนดขอบเขตเลยว่าเราจะเอาแค่นี้เดี๋ยวเรามา recap กันนิดนึง ข้อแรกก็คือในส่วนของการที่เราให้คำแนะนำก็คือบอกตัว ChatGPT ไปเลยว่า เราต้องการคำตอบ pattern ประมาณนี้นะ มีตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สามให้ไปเลย แล้วก็ ให้ ChatGPT ตอบคำตอบมาคล้ายๆกับตัวอย่างที่เราให้ไป ข้อ สอง คือการเล่นบทบาท การสวมบทบาท โดยให้ ChatGPT เนี่ยสวมบทบาทไปเลยว่าเป็นคนในวิชาชีพนี้วิชาชีพนี้แล้วให้คำตอบเรามาใน scope วิชาชีพนั้นๆ หรือว่าในองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ข้อ สาม ก็คือในเรื่องของการให้ ขอบเขตและข้อจำกัด ก็คือต้องการตี scope ไปเลยว่า เราต้องการ บทความหัวข้อกี่หัวข้อ มีหัวข้อย่อยประมาณนี้ แล้วก็โฟกัสในเรื่องอะไร แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวเนื้อหาทั้งหมด คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้ที่ผมพูดไปเนี่ย หลักๆเลยมันจะโฟกัสไปที่ตัว ChatGPT สี่ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ เอ่อนำมา adapt มาประยุกต์ใช้กับตัว ChatGPT สามจุดห้า หรือตัวเวอร์ชันฟรีก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปถัดไป คลิปถัดไปเนี่ยผมจะ เป็นเทคนิคที่จะใช้กับตัว ChatGPT สี่ โดยเฉพาะ เพราะว่า ผมจะ train ตัว ChatGPT อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้คำตอบได้ตรงกับความต้องการของ ของเรา แต่ว่าการที่จะ train ปริมาณมากๆเนี่ยมันจะทำได้เฉพาะใน ChatGPT สี่ เท่านั้น ตัว ChatGPT สามจุดห้า หรือตัวฟรีเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ train ปริมาณมากได้ มันก็อาจจะทำได้อย่างเช่นตามข้อหนึ่งก็คือให้ตัวอย่างไปแล้วก็ให้คำตอบ เรากลับมาเลย แต่ว่าในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะ train ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพื่อที่จะให้ได้คำตอบที่เราต้องการมากที่สุด ดังนั้นแล้วมันจะใช้ได้เฉพาะในตัว ChatGPT สี่ ถ้าใครสนใจในคลิปต่อไปเนี่ยก็สามารถที่จะกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมีคลิปถัดไปลงมา เอาบอกไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้ตัว ChatGPT สี่ มาคู่กับตัว Midjourney ในการที่จะใช้ ChatGPT สี่ เนี่ยสร้าง prompt ที่ใช้สำหรับตัว Midjourney ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ระหว่างใช้ ChatGPT ช่วยกับไม่ใช้เนี่ยมันต่างแค่ไหน แล้วก็ใช้ ChatGPT แบบคิด prompt ขึ้นมาแบบ เปล่าๆเลย หรือเหมือนกับใช้ตัวฟรีคิดกับแบบที่ train มาแล้วเนี่ยคิด prompt ให้เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนก็รอดูในคลิปถัดไปได้เลย